โอ้ โอ้สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะอยู่กับช่องน่ารัก Channel เย้ สวัสดี ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินค่ะ ตอนนี้เราไปตองอยู่ไหนคะ
ตอนนี้น้องใบตองอยู่ที่ โลตัสนะคะเราลงมาชั้นใต้ดินของโลตัสนะคะ
ชั้นใต้ดินใช่ไหม จ้ะแล้วหนูจะไปไหนคะวันนี้
แล้วเรามาเจอคลิปตรงนี้ เห็นนี่ด้วยเห็น
อันนี้เป็นโรงเรียนสอนปั้นนะคะ ก็จะเป็นการปั้นดินน้ำมันอะไรพวกนี้ค่ะ
ใช่
น้องใบตองจะพาเพื่อนๆไปไหนคะ
จะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นนะคะ
ตอนนี้ อันนี้เรา
และตอนนี้เรามาดูชมรูปปั้นกันก่อนนะคะนี่เป็น คนแคะอยู่รอบๆแล้วก็มีสโนไวท์ที่
โอ้ปั้นสวยจังเลย อันนี้
เออสลบตาย
ผลงานของนักเรียนที่มาเรียนที่นี่นะคะ ก็จะเป็นสโนไว่ท์นะ
ใช
คนแคระทั้งเจ็ดนี่นี่ตองนี่อะไรคะนางเงือก
อะไรอะไรนะเนี่ย
อืม
ว่าอันนี้คือแม่มดปีศาจเปล่า
ใช่
แล้วก็มันมีนี่ด้วยนี่ด้วย
นี่โดเรมอนโนบิตะ
อาโนมิตะอันนี้เขาแบบปั้นเองเลยเปล่า
ใช่เขาปั้นเอง
โอ้เก่งจังเลย
นี่ นี่คืออะไรคะม้าโพนี่
เหมือน เหมือนแบบเหมือนแบบเป็นแค่แบบ ไม่ใช่ของที่เขาปั้นจริงๆเลยนะ
ใช่อันนี้เป็นงานปั้นค่ะ อ่า
เฮ้ยสวยมากเลยงั้นเราไปเล่น
ไปเราไป ไปไปเดินดูอย่างอื่นกันนะคะ
เดินดูกัน
นี่ก็โซนข้างล่างนะคะ ก็จะมีการเรียนพิเศษต่างๆนะคะ ก็ นี่ก็เป็นสอนพิเศษนะ แล้วก็เป็นร้านพวกการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เฮ้ยทุกคน เราไม่ต้องเห็นตู้กดน้ำแต่
เออใช่ปะ
ใช่ปะ
อ่า อันนี้ก็เป็นวันหยุดยาวนะคะทุกคน แล้วก็
ใช่
พาน้องใบตองมาเดินเล่น
ที่ห่าง ที่ห่างหาย ที่ห่างหาย
หยุด
จาก เอ่อ ออกไปข้างนอกออกข้างนอก
การออกข้างนอกใช่ไหมเพราะว่า
อย่างนานนะคะ
อันนี้ก็โรงเรียนสอนดนตรีนะคะ ดนตรี
ใช่เรียนสอนกีตาร์
ดนตรีสยามกลการรัชดานะคะ ก็อยู่ชั้นใต้ดินฟอร์จูนนี่เอง
ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะ
วันนี้วันนี้เขาปิดนะคะใช่
แต่ตอนนี้เขาปิดนะเพราะมาเรียน
ปิดไหมไม่ปิดนี่ไม่ปิดนะ
ยังไม่ปิดหรอ
ใช่นี่
อ้าวนี่ไง
เขาเปิดอยู่นะ ก็
โหไม่รู้ว่าประตูมันอยู่บ้านนี้เนี่ยทุกคน
ใครสนใจก็มา อืม
อันนี้เห็นพี่เตยทักอยู่นะ
ใช่
มันเป็นโรงเรียนสอนกีตาร์เห็นไหมมีกีตาร์
ใช่ใช่นี่ค่ะก็ ใครสนใจเรียนก็มาเรียนนี้ได้
โอ้ยตู้
ได้
ไปดูอย่างอื่นกัน
ข้างล่างนี้ก็จะมี เอ็ม เค นะคะทุกคน เอ็ม เค อันนี้เราก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้นบนนะคะ เอาไม่ต้อง ก็จะขึ้นมาด้านบนนะพอขึ้นมาเราก็จะมาเจอ ดังกินโดนัทนะคะทุกคน แล้วก็เข้าไปก็จะเป็น
โลตัสนี่นะ
ก็โลตัสไงลูกเราอยู่โลตัสแต่เมื่อกี้เราลงไปชั้นใต้ดินไงคะ
ก็ที่เราลงไปชั้นใต้ดินนะคะ แล้วก็ ขึ้นมาตรงโลตัสนะคะ มันจะได้ขึ้นมาตรงชั้นบนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทัวร์โลตัส
ทีนี้เราก็จะพา
แล้วทัวร์หมดทุก
อาจจะมาเดินเข้าโลตัสเดี๋ยวโลตัสเขาก็ตั้งแต่โควิดเขาก็จัดใหม่นะคะก็จะมีซุ้มขายของมากมายเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขนมของกิน ผ้าห่มถุงเท้า อ่าไป
ด้านนี้หรือด้านนี้ด้านนี้
ร้านขนม
รู้
แล้วมีบะจ่างด้วย มีบะจ่างด้วย น่ากินน่ากิน นี่นะคะก็ตอนนี้ก็มีสินค้าลดราคาซื้อสองแถมหนึ่งนะคะทุกคนนี่ แอคแท็กนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลย ไปไปเราไปดูของลดราคา นี่ น้ำมัน ตัวเหลืองนะคะสามสิบเก้าบาท
รับทองครับ รับทอง
<laughs> แล้วก็นี่ก็คือโซนที่เป็นสินค้าป้ายเหลืองนะคะทุกคน
ใช่ป้ายเหลือง
ก็ขนม
ทำไมมันต้องตั้งชื่อป้ายเหลืองด้วย
ใบเหลือง
แต่มันก็ป้ายเหลืองจริงนะ
ใบเหลืองคือลดราคาไงคะ
ไม่ถูกต้องค่ะ
ไป
ไปต่อ
นี่นมนะคะก็ป้ายเหลืองนะ
น้องโอ้ น้องโอ้ ถึงไป
อ่าไปเดินไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ซ้ายขวาตรง
อันนี้นะคะเราก็มาช่องไหนคะช่องอะไรคะช่องอาหารน้องหมาน้องแมว
คนมานี่นะก่อน แม่แม่ แม่หนู
นี่อาหารน้องแมว
ไปให้ ป๊าป๊ากินดีกว่า
เอ้ย
ให้พี่เอาอีกถุงนึงให้พี่เตยกิน
อ่านี่อาหารน้องแมวนะคะก็นี่ซื้อห้าแถมหนึ่งนะคะขนมน้องแมว
มันไม่มีขนม
อืม
ทุกคนทุกคน เอาอันนี้ไปให้พี่ใบเตยกิน
อ่าไม่ไม่จับหรอกลูกพี่เตยไม่กินหรอกใบตองกินปะล่ะ อันนี้นะคะตอนนี้ป้ายเหลืองนะคะอาหารน้องหมานะคะร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เนี่ยน้องใบตองเป็นตัวนี้เอออันนี้ไปให้น้องใบตองกินปะ
<laughs>
เนี่ยน้องใบตองจะมั่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แตกต่าง
อันนี้เป็นขนมยกแพ็คนะคะทุกคนก็
อันนี้เป็นพวกขนมยกแพ็คนะ อันนี้ก็เป็นขนมยกแพ็ค มันจะมีอันนี้เป็นรสนมรสช็อกโกแลตกับรสชีสนะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นห่อเล็กๆอะค่ะ
เราต้องไม่เอานะน้องไม่ต้องเลือก ทัวร์
ห่อเล็กๆที่แบบถ้าซื้อไปแจกเพื่อนหรือว่าปีใหม่อย่างเงี้ยได้เลยนะต้องเนาะ
ใช่
ถ้าเป็นยกแพ็คยกลัง
อ๋อมามีทุกคนค่ะ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่า น้องใบตองทำสลัดโรลมันต้องแบบปั่นน้ำจิ้มมันต้องใช้นมใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ ใช้นมยกแพ็คนี่เลยค่ะ นมยกแพ็คให้ดู
นี่นะ นี่นะคะ ก็แพ็คหนึ่งก็น่าจะสิบซองสิบสองซองนะคะทุกคน
เลก็ยกแพ็คนะคะทุกคนเห็นไหมเล
อืม
ทุกคนชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นได้เลยนะคะ
ห่อละห้าบาทนะห่อเล็กๆเนาะ
ใช่
เอาไปแจก พี่ๆ
เอาไปแจกเพื่อนๆพี่ๆย้ายไปตอนไหน
เออ ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันนะคะ
ไปดูโซนอื่นซอกนี้มั้ง
อันนี้เป็นกาแฟค่ะไป
เออชอบเป็นกาแฟ
ไปดูโซนอื่นกันไป
ไปไหม
ให้ไป
ไม่ไป
ดูขนมดีกว่า พาเพื่อนๆไปดูขนม
เขาซ่อนอยู่ เฮ้ย
นี่นะคะ ก็
เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆดูทีวีได้เลยนะคะ
นี่ขนมกรอบๆที่น้องใบตองชอบนะคะ แต่ว่า ตอนนี้แม่รถไม่ค่อยให้กินนะคะ
ทั้งหมดบล็อกนี้ยังไม่ได้นะคะเพราะว่า
เพิ่งหายไอค่ะทุกคน
น้องไม่ต้อง นี่มันมีพวก กล่องเล็กด้วยนะเนี่ยถ้าใครชอบเนี่ยแบบเผ็ดหรือว่าอะไร เผ็ดเนี่ย
อืม
แบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ด ใครชอบนะมาดู ใครชอบแบบใครชอบแบบอยากกินไม่เยอะไดเอทอยู่ก็มาตรงนี้เลย
เฮ้ยตอนนี้มีเพาะไอ้นี้ด้วยอ่ะ ที่ตอนนั้นเราหา
อ๋อนี่ไง
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ข้างล่างเพาะข้าวโพดไงหยิบขึ้นมาดูดิลูก
อะไรอะเนี่ย
น่าหยิบขึ้นมาดูที่เอาข้าวหม้อทอดไร้น้ำมันไง ต้องเอาเข้าไมโครเวฟ
โอ้ ย
ไหนดูสิคะ
อ๋อใช่
อันนี้เป็นเอามาให้เพื่อนๆดูก่อน
ที่เราเอาไปทำเอง
ใช่จุ
เอาไปเวฟหรือเอาไปหม้อทอดแล้วก็ได้นะ
เออต้องเอาเข้าไมโครเวฟค่ะ มันก็จะพองขึ้นมานะคะ
ใช่ที่มันจะเป็นแตกๆ
อืมเนี่ย
ที่มันจะแตกป่ะ
ใช่ เมล็ดข้าวโพดดิบรสเนยเข้มข้นเข้าไมโครเวฟ
มันจะแตกแบบแตกโป๊ะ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 
นี่ แตก ใช่ใช่
เออซื้อไปทดลองกันไหม
นี่นะคะ ราคาอยู่ที่ร้อยหกสิบสี่บาทนะคะทุกคนก็ราคาสูงอยู่นะคะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเราค่อยมาซื้อนะคะ ครั้งนี้เรา
ใช่เพราะว่าเราไม่มีเงิน
<laughs> อันนี้
เราไปกินบิงซูอย่างเดียวก็พอละไป
ไป
กินบุฟเฟ่
ไปค่ะ
ซู ไป
ไปไหนต่อคะ
คลิปนี้นะคะน้องใบตองก็ขอตัวลาไปก่อนแค่มาให้เพื่อนๆดูนะคะว่า โลตัสมันเป็นยังไงนะคะโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะบ๊ายบาย